สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนลองทายสิตอนนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวไหนกัน <laughs> ไว้ถึงที่หมายแล้วเราจะเฉลยนะคะว่าคือที่ไหนไปเดินทางกันเลย
ถึงแล้วค่ะทุกคน Yingyong พาไปพักแม่กำปองฮิลพาทุกคนไปดื่มด่ำกับธรรมชาติและดื่มชากาแฟ อาหารรสชาติอร่อยทำให้เรานะคะ ไม่อยากไปต่อที่ไหนอีกเลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูกิจกรรมเพิ่มเติมและบรรยากาศรอบๆกันค่ะ
这次我真的睡着了。
ต่อไปนะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะไปดูห้องพักกันนะ ห้องพักนะคะจะมีทั้งหมด2แบบนะคะ จะเป็นแบบห้องธรรมดานะคะ กับเป็นห้องแบบโดมค่ะ ซึ่งทั้งสองที่นะคะจะมีบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมจากห้องพักนะคะ โดยที่เราไม่ต้องเดินไปไหนตื่นมาเห็นธรรมชาติกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูรอบๆห้องกันเลย ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องเพิ่มเติมนะคะ ที่เราพาทุกคนมาดู ซึ่งแค่เรานั่งอยู่ในห้องนะคะ มองออกไปแล้วก็สามารถเห็นธรรมชาติข้างนอกห้องได้แล้ว มันเป็นอะไรที่ฮีลใจเราสุดๆ แม่กำปองนี่เขาดีจริงๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปดูห้องโดมกัน ในส่วนของห้องโดมนะคะ ก็จะมีความน่ารักตะมุตะมิแบบนี้มาก แต่ว่าไม่แคบเลยนะคะ ทุกคนภายในห้องมีเตียงใหญ่แล้วก็กว้างมาก มองออกไปก็คือเห็นธรรมชาติภายด้านนอกเหมือนกันนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ ต่อไปนะคะ Yingyong กับพิมพ์จ๋าจะพาไปเที่ยวไหนอีกให้ทุกคนคอยติดตามไว้นะ บ๊ายบาย